ครับ สวัสดีครับจาก วิดีโอคลิปที่แล้วครับ การต่อ ปั๊มตัวเดียวแต่ว่า ใช้บ่อบาดาล2บ่อครับ แต่ว่าผมจะเอาท่อ ดูดอย่างเดียวครับอีกบ่อหนึ่ง ท่อลมท่อเป่าน้ำ หรือว่าท่อเวียนน้ำขึ้นมา ผมไม่ได้เอา ก็ ทดลองดูว่า จะใช้งานได้กี่นาทีครับ นะครับ ผมก็จะเปิด ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ เนี่ยน้ำไหลขึ้นแล้วก็ตัดครับ นี่ครับน้ำแรง น้ำก็แรงดีครับ แล้วก็ จะจ่ายมะนาว จ่ายให้กับมะนาวปกติก็ จะจ่ายให้มะนาวได้ประมาณสัก10 นาทีก็หมดแล้วครับบ่อเดียวครับ แต่นี้ ถ้าเราต่อสองบ่อปั๊บ ขึ้นมา เราก็ทดลอง จ่ายดูครับ ว่า ใช้เวลานานกว่าเดิม นะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 16:18 ครับ ปกติจ่ายแค่10 นาทีก็หมดแล้ว ก็ช่วงนี้น้ำลด แล้วก็ น้ำไม่เพียงพอ เราก็ต้อง เอาอีกบ่อเข้ามาช่วยครับ นะครับ ก็ทดลองปล่อย3แถว ว่า ได้เวลา ประมาณเท่าไหร่1 2 3 3แถว ปกติบ่อเดียวบ่อนั้นเราสูบแค่10 นาทีน้ำก็หมดครับช่วงนี้ฝนไม่ตก น้ำก็ได้น้อย แต่ พอดีเจาะไว้2บ่อแต่ว่าคนละสายน้ำกันตามที่ช่างเขาบอกครับ เราก็เลย ต่อแยกแต่ท่อดูด มาใส่บ่อนี้ ข้อเสียก็คือถ้าบ่อนู้นหมด บ่อนี้ก็หยุดทำงานไปด้วย ครับเป็นข้อเสีย แต่เป็นการประหยัดต้นทุนครับไม่ต้องลาก มา2ท่อ ก็ เพิ่มเวลา แล้วก็เพิ่มน้ำให้เราได้ครับ ถ้าท่านใด มีบ่อเดียวเจาะ แล้วก็ น้ำไม่เพียงพอก็ให้ ช่างบาดาลเขาเลือกพื้นที่เจาะให้ ก็ได้ครับ นะครับเรา ต้องสังเกตน้ำครับก็จะลงไปด้วย มองไม่ค่อยเห็นแต่ตรงนี้เราก็จะเห็นน้ำว่าลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เปิด จ่ายน้ำอยู่2-3ท่อเลยครับ3แถวครับ แถวนี้ ต้องอุดอ๋อ4แถวเลยก็ได้ครับแถวมันอุดแล้ว4แถวเลย นะครับก็ การปลูกมะนาวก็ ช่วงหน้าแล้งก็ น้ำค่อนข้างจะ น้อยถ้า เราปลูกในที่ ข้างบ่อหรือว่าข้าง ที่มีน้ำเยอะ ก็ เป็น ก็ได้ผลดีเราไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลครับแต่มะนาวก็ต้องการแสงแดด ด้วยครับ ถ้าแสงแดดเยอะๆ ก็ ผลิตลูกให้เราได้เยอะครับ นะครับ แล้วก็ ดูเวลาไปเรื่อยว่า ได้เยอะกว่าเดิมไหม น้ำ แต่ก่อนก็ต้องแบ่งรถทีละสองแถวแล้วก็พัก ประมาณ20 นาทีรอน้ำแล้วก็ รถอีก2 แถวครับ ถ้าเราเปิดทีเดียว ไม่พอครับ เดี๋ยวตอนนี้พอเราเพิ่มบ่อนี้ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะ ดูดทีเดียว รดได้เลย เราไม่ต้องรอ ไม่ต้องพัก มันก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ปกติเราลดประมาณสัก20 นาทีก็พอดีครับ แต่ ถ้าว่าเรามีบ่อเดียวเราลดแค่ ได้แค่10 นาทีก็ เราต้องพัก เพราะน้ำหมดครับ มะนาวก็ออกลูกดีครับช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างจะดี เนี่ยครับทดลอง บ่อเดียว ไม่พอ ก็ลงลึกลงเยอะแล้วบ่อนี้ก็ดูดลงเยอะ ลงไปเรื่อย มองไม่เห็น ปกติต้องแทนที่เราจะใช้ปั้มบาดาล2 ตัว เราก็ใช้ตัวเดียว แบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้เราก็เดินสำรวจดูว่า น้ำไปทั่วถึงไหม เข้าไปทุกต้นครับ ต้นนี้ ไม่ได้เปิดสายยางไว้อันนี้ครับ ท่อนี้เราไม่ได้เปิดสายยาง อันนี้โอเค สงสัยจะหมดแล้ว ท่อนี้ยังไหลอยู่ ท่อนี้ก็ โอเค แล้วก็ปิด <coughs> สายนี้ ให้ไปเลี้ยง น้ำก็ยังไม่หมดนะครับ แต่พอดีน่าจะแรงดันไม่พอครับ ตอนนี้เราปิดแถวหนึ่ง ก็ ทางนี้ก็โอเคมาแล้วครับ นี่น้อยออกอยู่ครับ ท่อนี้ต้นนี้ต้น อ๋อไม่ออก แรงดันไม่ถึง ลูกนี้แห้ง ถ้าแถวไหนแรงดันไม่ถึงผมก็ แถวนี้ได้ก็ปิดก่อน ก็แบ่งจ่ายน้ำไปเรื่อยๆครับก็ สำรวจ ห้องนี้ โอเค อันนี้เยอะไป นะครับ ก็ใช้ใส่ ใช้ ยางในรถนะครับ เป็นการ บีบน้ำเอาแบบง่ายๆครับ แบ่งน้ำ อันไหนแบ่งเยอะเราก็สามารถแบ่งน้ำได้ครับ ให้เท่าๆกัน นะครับ การง่ายๆครับไม่ต้องยากครับถ้า ท่อไหนเยอะเกินเราก็ ใช้สายยาง นะครับ ลงทุนน้อยครับ แล้วก็ปิด บางท่อก็เยอะเกิน ก็ปรับ เข้า โอ้ตอนนี้ล้นเลย นะ ตอนนี้เวลาก็ เกือบ20 นาทีแล้วครับ20 นาทีแล้วครับตอนนี้ ก็ ถือว่าการใช้ท่อเดียว สามารถ สูบน้ำ จาก อีกบ่อหนึ่งเข้าไปร่วมด้วย ถือว่าได้ผลครับก็ได้ผล เพราะว่าปกติแค่10 นาทีก็หมดแล้วครับ บ่อตอนนี้ก็20 นาที ถือว่าใช้ได้ครับ หรือถ้าเป็นท่อเล็กกว่านี้ก็ได้ครับ ถ้าท่านใดที่มี น้ำบ่อเดียวไม่เพียงพอ ก็แนะนำให้ เจาะเพิ่มอีกบ่อก็ได้ครับ แต่ให้ช่างเขาดูว่าน้ำคนละสายกัน คนละบ่อกัน เนี่ยยกตัวอย่าง บ่อสองบ่อนี้ครับแต่ ช่างเจาะน้ำบาดาลเขาบอกว่าน้ำคนละสายกัน ก็ได้ผลครับ บางที บ่ออยู่ใกล้กันก็จริงแต่ว่าน้ำ ข้างล่างครับเขา คนละ จุดกันครับ ครับ นี่ก็เป็นการทดลอง ดูครับว่าบางคนบอกว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้ต้องเดินสองท่อ แต่ผมทดลองดูแล้วก็ได้ผลดีครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มอ่อนแล้วครับเริ่มจะหมดแล้วครับเราฟังเสียงปั๊ม ก็20 นาทีนิดกว่าๆครับ นี่ครับ ปั๊มเริ่มหมดแล้ว ครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมแล้วก็ ติดตามชมคลิปดีๆ ต่อไปนะครับถ้าผมมีอะไรดีๆก็ จะนำเสนอท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดเอาไว้ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ